พื้นคอนกรีตลานจอดรถแตก ผิวหน้าสึกกร่อนจากการใช้งาน สามารถซ่อมแซมผิวคอนกรีตจุดที่แตกได้โดยไม่ต้องทุบ โดยให้ทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณที่ต้องการซ่อมแซมให้ปราศจากฝุ่น เศษปูน น้ำมัน และสิ่งสกปรกต่างๆ จากนั้นผสมปูนสำหรับซ่อมผิวหน้าพื้นคอนกรีตชนิดบางกับน้ำ โดยใช้ปูนสำหรับซ่อมผิวหน้าพื้นคอนกรีตชนิดบาง สองจุดห้า ถึง สาม ส่วน ผสมกับน้ำหนึ่งส่วนโดยปริมาตร ผสมให้เข้ากันจนเนื้อเหนียวข้น จากนั้นทำการฉาบด้วยเกรียงฉาบ โดยใช้วิธีการฉาบแบบกดรีด ทำการฉาบจำนวนสองรอบ โดยฉาบบาง หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรต่อเที่ยว หรือต่อรอบ เมื่อฉาบรอบแรกเสร็จ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วทำการฉาบรอบที่สอง ฉาบตกแต่งพื้นผิวคอนกรีตให้เสมอ ฉาบให้เต็มพื้นที่ หรือบริเวณที่ทำการซ่อมแซม เมื่อฉาบรอบสองเสร็จ รอให้แห้งตัว หรือประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วค่อยเปิดพื้นที่ใช้งานลานจอดรถ หรือนำรถเข้าออกโรงจอดรถ และสำหรับรถ Hilux Revo Smart Cab ZEdition มีเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันอัจฉริยะ ไอ อาร์ ที่คำนวณปริมาณการจ่ายน้ำมันอย่างแม่นยำเหมาะสม ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยละเอียดดุจผงแป้ง ทำให้เผาไหม้ได้อย่างหมดจด ทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆ ไม่ว่าจะต้องขนของหลายเที่ยวแค่ไหน หรือจะขับทางไกลก็สบาย HiluxRevo Smart Cab ZEdition ประหยัดเหลือๆ และสำหรับลานจอดรถ เมื่อปูนแห้งตัวแล้วก็สามารถเปิดพื้นที่ใช้งาน หรือนำรถเข้าจอดในโรงจอดรถได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนกร สวัสดีครับ